การทำเกษตรสิเฮ็ดให้เฮาไปหน้ามาหลังได้ สิเฮ็ดให้เฮาสำเร็จต้องมีความกล้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า แม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า ผักไฮโดรเป็นอีกหนึ่งทางเลือกจ้าพี่น้อง สำหรับคนที่บ่มีเวลา แล้วก็พื้นที่น้อย สำหรับคนที่ทำงานทำการเพิ่นบ่มีเวลา แต่ว่าเพิ่นอยากเฮ็ด มีใจรักในการเฮ็ดเกษตร แล้วอีกอย่าง การเกษตรสิไปหน้ามาหลังได้ สิเฮ็ดให้เฮาสำเร็จได้ เฮาต้องมีความกล้าจ้ะพี่น้อง หนึ่ง กล้าลงทุน สอง กล้าปรับเปลี่ยน สาม กล้าเรียนรู้ ทดลอง ลองผิด ลองถูกด้วยตัวเองจ้าพี่น้อง ลงมือทำคือคำตอบ ผักไฮโดรเป็นอีกหนึ่งทางเลือกจ้า สำหรับคนที่พื้นที่น้อยแล้วก็บ่มีเวลาจ้าพี่น้อง ให้พี่น้องไปทดลองทำเบิ่งจ้า เรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทดลองลองเบิ่ง ลงทุนนำการเฮ็ดเกษตร ลงทุนนำการเฮ็ดผักไฮโดร ลงทุนเทื่อเดียวจ้าพี่น้อง คือลงทุนเทื่อเดียวก็คือซื้อกล่อง ซื้ออุปกรณ์ ซื้อเทื่อเดียวอยู่ได้ 2 ปี 3 ปี ถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วจ้าพี่น้อง สิได้ซื้อดู๋ตั้งแต่ปุ๋ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาจ้าพี่น้อง ผักถ้าเฮาบ่ใส่ปุ๋ย เพิ่นก็บ่เจริญงอกงาม เฮาก็จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยจ้าพี่น้อง ซื้ออาหารเสริมให้เขาเป็นธรรมดาจ้า เฮ็ดหยังบ่ได้ลงทุน คือสิบ่มีดอกเนาะพี่น้องเนาะ สมัยนี้เฮ็ดหยังได้ลงทุนหมดจ้า ได้ลงทุนหมด ทุกสิ่งทุกอย่างได้ลงทุนหมดจ้า การปลูกผัก พื้นที่น้อยๆ สำหรับผู้ที่บ่มีเวลา ก็คือแนะนำว่าอยากให้เฮ็ดผักไฮโดรนี่ล่ะจ้า เฮ็ดผักไฮโดร ผักไฮโดรเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่พื้นที่น้อย แล้วก็คนที่บ่มีเวลามาหดน้ำมาดูแลเช้าแลงเช้าแลงเนาะจ้าเนาะ คือเฮ็ดแล้วก็คือถิ่มไว้จ้าพี่น้อง เพราะมีสามขั้นตอน สองขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนหนึ่งก็คือสิได้เสียเวลานั่งเพาะ เพาะใส่แผงไว้ เพาะใส่แผงไว้ พอถ้าก็เกิดแบบนี้ เฮาก็เอาลงเลี้ยงบ่อน้ำปุ๋ย ก็คือแล้วพี่น้อง คือรอเขาเจริญเติบโตเขาใหญ่ ก็แยกออกไปใส่บ่อ ประมาณนั้น ก็แยกออกไป ก็สิเสียเวลาอยู่สองเทื่อจ้าพี่น้อง อยู่สองเทื่อ คือมื้อเพาะ แล้วก็มื้อแยก แค่นี้จ้าพี่น้อง หลังจากนั้นคือมีตั้งแต่มาส่องเบิ่งว่าน้ำบกบ่ น้ำขาดบ่ เขาเป็นจั่งใด เขามีโรค มีแมลง มีหนอนบ่ แค่นี้จ้าพี่น้อง มันสำบายจ้า หนึ่ง มันก็สิเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกิน สอง เฮ็ดให้เฮามีความสุข กลับมาจากทำการทำงานเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามา ไปเจอปัญหา ไปเจอนั่นเจอโน่นเจอนี่ กลับมาเห็นผักเห็นหญ้าเฮา ก็รู้สึกว่ามีกำลังใจ ชื่นใจขึ้นมา มีความสุขจ้าพี่น้อง สำหรับคนที่มีใจรัก ก็เฮ็ดโลดจ้าพี่น้อง ลงมือทำคือคำตอบจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาลงมือเฮ็ด เฮาก็สิรู้จักดอกจ้า ว่ามันยากมันง่าย มันเป็นจั่งใด แต่ว่าผักไฮโดรคือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกจ้า อยู่นี่ ถือว่าเฮ็ดผ่านมา 2 ปี 3 ปีแล้ว ถือว่าสำบายจ้าพี่น้อง สำบายคักหลาย เพราะว่าโดยเฉพาะหน้าแล้ง ฤดูกาลแล้งนี่จ้าพี่น้อง เฮาบ่ได้หดน้ำ แล้วก็ใช้พื้นที่น้อยๆ พื้นที่จำกัด สำบายจ้า สำบายคักอีหลี บ่ได้ดูแลอิหยังมากมายจ้าพี่น้อง หลายๆ คนบอกว่าผักไฮโดรมันมีการลงทุน มันยาก มันบ่ยากเด้จ้าพี่น้อง ผู้เฮ็ดเบิ่งแล้ว ตั้งแต่ก่อนสิลงมือทำก็คิดคือกันจ้า บ้า มันคือเป็นตาเพาะยาก เป็นตาเฮ็ดยาก เป็นตาทำยาก เป็นตาได้ดูแลยากแท้ แต่ว่าพอแต่ได้ลงมือทำแล้ว บ่ยากคือที่คิดจ้า ง่ายสำบาย อันนี้จะลง อันนี้จะเป็นชีหอมจ้าพี่น้อง ชีหอม ผักไฮโดรสามารถปลูกได้เบิดทุกผักจ้าพี่น้อง อันนี้จะเป็นผักแขวเลื่อยจ้า เพิ่งลงได้อาทิตย์เดียว เขากำลังออกรากจ้าพี่น้อง กำลังออกราก เพิ่งเลี้ยงน้ำปุ๋ยเมื่อวานจ้า ตอนเฮาซำ เฮาสิซำใส่น้ำเปล่าซื่อๆ จ้าพี่น้อง เฮาสิซำใส่น้ำเปล่า แต่ว่าพอแต่เขาออกรากแล้วก็เริ่มใส่น้ำปุ๋ยจ้า อีกอาทิตย์หนึ่งสิเอาลงนี่จ้าพี่น้องนี่ อีกอาทิตย์หนึ่งสิลงคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่น้ำยามมื้อเช้าก็สิเหลือประมาณนี้จ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้รองผ้าเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าบ่ได้รองผ้า ปล่อยแหนแดงไว้ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งสิเอาผักตัวนี้ลงจ้า ผักแขวเลื่อย แล้วก็สิเอาผักสะระแหน่นี่ล่ะจ้าลง ผักสะระแหน่ หรือว่าสิเป็น เดี๋ยวก็สิเอาผักกะแยงอีกมาซำ สิมีเหลือสองผักที่ยังบ่ทันเอามาซำจ้า บ่ทันมีเวลาพอ คือผักขะแยงแล้วก็ผักแพว คือผักพวกนี้เฮาลงทุนเทื่อเดียวจ้า เฮาซื้อมาจากตลาด เฮาก็มาซำมาปลูก ลงทุนเทื่อเดียวจ้าพี่น้อง สามารถขยาย ขยับขยายต่อไปได้เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จ้าพี่น้อง เป็นการลงทุนเทื่อเดียว อันนี้ขึ้นฉ่ายจ้า ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายพวกนี้ อีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ ก็น่าจะพอเก็บแล้วจ้า เขางามเร็วเด้จ้าพี่น้อง งามเร็ว ถ้าได้ส่ำนี้แล้วงามเร็วจ้าพี่น้อง บ่โดนผักขึ้นฉ่าย บ่โดน รุ่นนั้นก็สิอีก รุ่นที่น้อยๆ กำลังเพาะใหม่ๆ หั่นก็บ่โดนจ้า เดี๋ยวอีกจัก 3 อาทิตย์ก็น่าจะได้ลงแล้วจ้า ก็สิไล่ๆ กัน คือการเพาะการปลูกก็สิให้เขาไล่เลี่ยกัน คือแบบว่าบ่ให้ขาดขายจ้าพี่น้อง คือสิให้เฮามีผักป้อนตลาดอยู่เรื่อยๆ จ้า สิให้มีผัก เพื่อการสร้างรายได้ของเฮาสิบ่ได้ขาดตอนจ้า ก็บ่แม่นว่าแต่เฮ็ดแต่ผักไฮโดรจ้า ก็สิมีผักอยู่แปลงนำ ก็สลับสับเปลี่ยนกัน กับผักอยู่แปลงนำ แต่ว่าส่วนมากผักอยู่แปลงจะเป็นกวางตุ้งจ้ะ จะเป็นกวางตุ้ง ผักอยู่แปลง แต่ว่าช่วงนี้ก็สิลงพวกเพาะพวกไอ้โหระพา พวกไอ้แมงลัก แล้วก็เอาพริกลงแปลง ก็สิมีบวบ มีหลายๆอย่างจ้ะ มีหลายๆอย่างอยู่ในแปลง แต่ว่าผักไฮโดรก็จะเป็นผักพวกนี้จ้ะ ผักไฮโดรจะเป็นผักพวกนี้ เพราะว่า คืออยากเฮ็ดหลายๆอย่างหลายๆแนว <laughs> คืออยาก ถ้าเฮาสิเฮ็ดเกษตร อยากให้มีรายได้ เฮาก็ต้องปรับ ต้องเปลี่ยน ต้องเฮ็ดให้ได้หลากหลายที่สุด หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่สุด คือซาวไปไสให้เป็นเงินเป็นทองพี่น้อง หันหน้าไปไสย่างไปไสก็มีแต่เงินแต่ทอง นี่คือความสุขของการเฮ็ดเกษตร พอมี พออยู่ พอกิน พอเพียง ทุกอย่างอยู่ในนี่หมดจ้ะ มีอยู่ มีกิน มีเงิน มีทอง อยู่ในนี่ เฮาก็บ่ได้ไปโหยหา ไปหาเงินข้างนอก เฮ็ดให้คุ้มค่าพี่น้อง ใช้พื้นที่ ใช้เนื้อที่ ใช้สถานที่เฮาให้คุ้มค่าที่สุด เท่าที่สิคุ้มค่าได้ ความขยันมานะอดทน เป็นหัวใจหลักของการเฮ็ดเกษตรจ้ะ มานะ พยายาม อดทน สู้จ้าพี่น้อง เฮ็ดเกษตรต้องสู้อย่างเดียวจ้าพี่น้อง เฮ็ดหลายได้หลาย เฮ็ดน้อยได้น้อย เฮ็ดหลายได้หลาย แต่ว่าเป็นการเฮ็ดที่ว่ามีความสุข มีความหวังเต็มร้อยจ้าพี่น้อง นี่คือแนวทางในการปลูกผักแล้วก็เฮ็ดเกษตร ก็ให้พี่น้องไปวิเคราะห์หาเหตุหาผลพิจารณาเบิ่งแล้วก็ไปทำเบิ่ง ประยุกต์ปรับใช้ เฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ลงมือทำคือคำตอบ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับตัวเฮาจ้าพี่น้อง อยู่กับตัวเฮาเบิด แต่ว่าเฮ็ดคลิปลงนี่ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้จ้า เป็นการดีสำหรับผู้รับชมเนาะจ้าเนาะ คือสำหรับในการเฮ็ดช่องแม่ลำไพ จุดประสงค์ก็คืออยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเพื่อไปเป็นแนวทาง ได้ไปเบิ่งไปเป็นไอเดีย เบิ่งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจจ้า สุดท้ายก็ขอเป็นแรงบันดาลใจให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ได้สู้ในแนวทางการเฮ็ดเกษตร ได้สมหวังในแนวทางการเฮ็ดเกษตรทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ สุดท้ายนี้คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะ สุดท้ายก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน เอฟซีทุกท่านเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามารับชมช่องแล้วก็ติดตามช่องทำเกษตรแม่ลำไพ ช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ